Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณก็อยู่กับ เอส เอ Most นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่ช่อง Catzilla Most เหมือนเดิมเลยนะ วันนี้ Most อยู่ที่สวีเดนนะคะ พอดีว่ามาเยี่ยมบ้านญาติสามีนะคะ บ้านคุณแม่สามีสิไม่ใช่ญาติสามี แล้วก็มารับลูกสาวกลับด้วย เพราะว่าน้องมิล่าเนี่ยมาอยู่กับคุณย่านะคะ ในช่วงซัมเมอร์นะ ช่วงปิดเทอมใช่ไหมคะ เขาก็มาอยู่ที่สวีเดนนะคะ เหมือนพักร้อนนี่แหละ แล้วตอนนี้ก็คือเดี๋ยวโรงเรียนเนี่ยใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะอาทิตย์หน้าวันนี้ก็เลยมารับลูกสาวกลับนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมาเจอกันเนี่ยก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ว่ามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับแบรนด์เนมมาแน่นอนเลย แล้ววันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นนี่เลยตะดา longchamp ค่ะ ซึ่ง longchamp ค่ะทุกคนต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยมาเป็นแบบมหากาพย์เลยนะ เยอะมากหลายใบมาก มีสีแบบไหนอะไรยังไงมั่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยทีละใบแล้วกันค่ะ นี่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มกันที่ ใบแรกเลยมีกี่ใบเดี๋ยวนับก่อนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใบค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยว่าโมสเนี่ยสอยใบไหนมาบ้างนะ โอเค ใบแรกเลยนะคะ อันนี้นี่หลุดออกมาจากกล่องแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นรุ่นของ longchamp นะทุกคน ซึ่งตัว longchamp เนี่ยโมชอบอย่างนึงก็คือกระเป๋าเขาเนี่ยมันสามารถแบบพับได้เวลาที่เราเดินทางใช่ไหมคะ ก็สามารถทำให้มันแบบพับแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าเดินทางของเราได้เนี่ยทำให้เราสามารถพกไปได้หลายๆใบ แล้วมันก็จะมีอีกรุ่นนึงอ่ะที่แบบว่าเปิดซิปขึ้นมาแล้วทำให้กระเป๋าเนี่ยมันใหญ่ขึ้นได้ อันนั้นก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้ ใบนั้นเนี่ยใครที่ชอบเดินทางแล้วก็พกของเยอะๆเนี่ยแบบสายช้อปปิ้งอ่ะอันนี้เหมาะเลยค่ะ เพราะว่าตอนเดินทางไปเนี่ยมันสามารถพับได้เล็กนิดเดียว แต่ตอนกลับมามันสามารถแบบมีกระเป๋าถือใหญ่ๆใบนึงได้เลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าโมซื้อใบไหนมาบ้างนะคะโมจัดใบไหนมาบ้าง ใบแรกเลยจะเป็นสีม่วง อันนี้จะเป็นสีของซีซั่นล่าสุดนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็น le pliage club นะคะ ถ้าตัวคลับเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาจะมีตัวม้าวิ่งแบบนี้อยู่ นี่ เป็นม้าแบบนี้อยู่เห็นไหมคะ ต้องบอกว่าทำไมถึงเป็นรูปม้าใช่ไหมคะ ใน เอ่อเมื่อก่อนเนี่ยสำหรับคนที่เขาเล่นกีฬาขี่ม้าหรือว่าโปโลหรืออะไรพวกนี้ค่ะทุกคนจะเป็นคนที่แบบเป็นราชวงศ์ชั้นสูงหรือว่าคนมีตังคนรวยนั่นแหละนะ ก็เลยทำให้แบรนด์ต่างๆเนี่ยจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับกีฬาขี่ม้าเกี่ยวกับม้าอย่างเช่น Gucci เนี่ยเขาก็จะมีตัว horsebit ใช่ไหมคะ ตัว horsebit เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่แบบเกี่ยวตรงม้าเนี่ยขึ้นมากับสายด้านบนนะคะ แล้วก็มีรุ่นอะไรอีกนะ Dior ก็มี Dior ก็จะเป็นรุ่นของ Saddle นะคะที่เป็นทรงอานม้านั่นเอง Hermès อ่า Hermès ก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าของแบบของเขาเนี่ยมันก็จะมีความเกี่ยวข้องกับม้านะคะเหมือนเป็นสัญลักษณ์แบรนด์ด้วย Longchamp ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ค่ะที่เรียกได้ว่าให้ความสำคัญแล้วก็มีประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันนะซึ่งเจ้าตัวม้าเนี่ยโมสคิดว่านะคะก็น่าจะมากับเรื่องราวนะคะที่อยู่ในประวัติศาสตร์นะเกี่ยวกับคนที่เขามีเงินสมัยก่อนนะคะทำให้การสร้างแบรนด์ต่างๆเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยสีนี้ค่ะจะเป็นสีม่วงนะคะแล้วก็ตรงที่ตัวขอบหูหิ้วเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะอันนี้จะเป็นสีของซีซั่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะทุกคนมดซื้อมาเกือบจะทุกสีเลยนะแล้วต้องตัวกระดุมเนี่ยค่ะก็จะเป็นสีชมพูเห็นไหมคะก็จะเป็นม่วงสลับกับชมพูนี่เลยพวกรุ่นต่างๆนี้นะคะแต่ละซีซั่นเนี่ยเขาก็จะมีสีที่แตกต่างกันไปสมมติว่าซีซั่นนี้เนี่ยออกมาแปดสีใช่ไหมคะแปดสีเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วซีซั่นต่อไปเนี่ยเขาก็จะมีสีใหม่ออกมาค่ะ นี่โอเคด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้เนี่ยโมซื้อมาเป็นไซส์ S ค่ะทุกคนไซส์ S เนี่ยสะพายแล้วก็จะประมาณเนี้ยอืมส่วนใหญ่ก็ใช้ถือนะถ้ามันเป็นไซส์ S เพราะว่ามันหูสั้นมีหูสั้นหูยาวค่ะแต่ว่าอันนี้เนี่ยโมซื้อเป็นหูสั้นมานะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าว่าถ้ามันเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีอะไรที่แบบแตกต่างจากปกติหรือว่ารุ่นก่อนหรือเปล่านะคะ นี่อันนี้ด้านในค่ะก็จะเห็นเลยว่าเขาเป็นเหมือนวัสดุที่สามารถกันน้ำได้นะคะแล้วก็ตัวซิปค่ะก็จะเป็นตัวซิปที่มีม้าแบบนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ของ Longchamp นะคะแล้วก็ตัวด้านในตัวที่ปักอยู่ตรงนี้นะคะเขาจะปักฝังลงไปด้านในเลยนี่ปักฝังลงไปด้านในแบบนี้เลยไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านี่อันนี้นะคะก็คือเรียกได้ว่าวัสดุเนี่ยทนทานนะคะแล้วด้านในเนี่ยก็จะมีช่องเล็กๆอีกช่องหนึ่งเอาไว้สำหรับที่แบบเราใส่ของใส่บัตรนะคะแล้วด้านในก็จะมีเหมือนเป็นการ์ดมาให้นะคะเหมือนเป็นการแบบสอนวิธีการพับต่างๆนะคะว่าเราจะพับกระเป๋าเนี่ยเก็บเข้าไปอย่างไรได้บ้างนะคะแล้วก็มีพวกวิธีการใช้วิธีการดูแลต่างๆเล็กน้อยนะคะก็สามารถอ่านกันได้นะใครที่มีการ์ดใบนี้เนี่ยพวกการ์ดที่มากับกระเป๋าค่ะแนะนำว่าให้อ่านเลยนะด้านในเขาจะบอกว่าต้องดูแลรักษายังไงอะไรยังไงมีประโยชน์มากๆนะคะ โอเคสำหรับใบแรกผ่านไปนะคะสีนี้ใครที่ชอบนะเดี๋ยวโมสจะดูให้ว่าอันนี้เป็นสีอะไร อ่ะหาไม่เจอทุกคนอาจเจอละนี่ สีม่วงนะคะเขาก็จะมีเขาเขียนบอกไหมนะ เอ่อมันเป็นภาษาสเปนอะทุกคนยังไงดีล่ะมันคืออารันดาโนนะคะตัวเนี้ยสีเนี้ยคือสีอารันดาโนนะคะแต่ว่าอันนี้มันเป็นภาษาสเปนโมสไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าในภาษาอังกฤษเนี่ยจะเรียกชื่อสีเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่าใบนี้ค่ะราคาอยู่ที่แปดสิบห้ายูโรเท่านั้นค่ะเรียกได้ว่าคุ้มสุดๆไปเลยเดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปกันเลยดีกว่าไปกันอย่างรวดเร็วนะคะเรามาต่อกันด้วยอีกใบหนึ่งอันนี้ก็เป็นคลับเหมือนกันนะคะเขาจะใส่ห่อกระดาษมาให้อย่างดีเลยนะทุกคนแล้วก็มีสติกเกอร์ Longchamp ติดมาแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสี Azul Oscuro Azul Oscuro ก็คือแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือสีน้ำเงินเข้มนั่นแหละค่ะมาแปลเป็นภาษาไทยก็คือสีน้ำเงินเข้มนั่นแหละค่ะทุกคน ก็อันนี้ค่ะด้านในเนี่ย ก็จะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นคลับเหมือนกัน ก็จะมีตัวปักสีแดง อย่างใบนี้ใช่ไหมคะ เขาจะเล่นสีม่วงแล้วก็สีชมพู ส่วนใบนี้ค่ะ ก็จะเล่นสีน้ำเงินแดงค่ะ ก็จะมีตัวปักเป็นตัวม้าสีแดงนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวกระดุมก็สีแดงเช่นเดียวกันนะคะ ตัวสายค่ะก็เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ด้านในเป็นสีแดงอย่างนี้นะคะ วัสดุต่างๆก็จะเล่นสีสองสีนะคะ น้ำเงินแดงแบบนี้เลยนะทุกคน โอเค ทีนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยเขาก็จะเขียนเลยว่ามันคือรุ่นอะไรนะคะ อันนี้เขาจะบอกเลยว่ามันเป็นไซส์ S นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นไซส์ S M L เนี่ยเขาจะบอกเลยด้านหลังนะทุกคน โมสไม่แน่ใจว่าออกเสียงชื่อรุ่นผิดหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันเป็นภาษาฝรั่งเศส ถ้าเกิดว่าออกเสียงผิดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน เดี๋ยวอาจจะใครที่ออกเสียงถูกเนี่ยอาจจะบอกได้แย้งกันได้นะคะ คลิปต่อๆไปเนี่ยถ้าโมสทำเรื่องเกี่ยวกับ Longchamp เนี่ยจะได้ออกเสียงให้ถูกต้องโอเคไหมคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปเลยนะคะสำหรับใบนี้นะ อันนี้เนี่ยจะเป็น ในรุ่นของแบบรุ่นปกติแล้วค่ะ นี่จะเป็นรุ่นคลาสสิกแล้วนะ อันนี้เนี่ยที่เปิดให้เมื่อกี้เป็นรุ่นคลับนะคะ ราคาจะอยู่ที่ แปดสิบห้า ยูโรทุกสีเลยค่ะ แต่ว่าสีนี้เนี่ยรุ่นนี้ค่ะจะเป็นไซส์ S นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นแบบคลาสสิกค่ะทุกคน ราคาก็จะถูกลงมาหน่อยค่ะ อันนี้ราคาอยู่ที่เอ่อเจ็ดสิบห้า ยูโรเท่านั้นเองค่ะ อันนี้ก็มีหลากหลายสีให้เลือกได้เลยนะ สีนี้เนี่ยจะเป็นสีที่เรียกได้ว่าขายดีที่สุดเลย นั่นก็คือสีเหมือนแบบออกสีกากีอ่ะทุกคน สีเขียวเข้มกากีน้ำตาลอ่ะนะ แล้วก็ตัวหูกระเป๋าค่ะ ก็เป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยค่ะ เป็นแบบที่ original เลย ใครที่เป็นแฟนของ Longchamp นะ รับรองได้ว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องมีใบ original หนึ่งใบนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปกันเลยนะคะ สีนี้สวยมากทุกคน นี่มันเป็นสีแดงอ่ะทุกคน แดงแบบแดงส้มอ่ะ มันไม่ได้แดงแบบแดงแป๊ดอ่ะ มันเป็นแบบส้มชมพูแดงแบบผสมผสมกัน แล้วเขาผสมสีออกมาได้สวยมาก มันดูแบบไม่ได้แบบเวอร์เด่นจนเกินไป แต่ว่าก็ไม่ได้ดูแบบสดขนาดนั้นอ่ะ คือใช้แล้วคือสวยอ่ะ ถ้าสมมติคนที่แบบแต่งตัวเสื้อผ้าสีดำขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือกระเป๋าเป็นสีสีเนี่ยทำให้แบบช่วยเพิ่มสีสันได้นะ ทำให้ดูเป็นคนที่แบบเออสดใสร่าเริงช่วยเปลี่ยนบุคลิกของเราได้ค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบนะคะ แต่ว่าใบนี้ค่ะที่แตกต่างกันก็คือตัวที่เป็นเอ่ออะไหล่ต่างๆนะคะ ตัวกระดุมหรือว่าตัวซิปเนี่ยเห็นได้เลยว่าสีเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวคลับเนี่ยจะเป็นสีเงินนะทุกคน แต่ว่าตัวที่เป็นรุ่นคลาสสิกเนี่ยจะเป็นสีทองค่ะ สีทองอ่อนๆนะ ไม่ได้ทองแบบทองเข้ม แล้วก็ใบสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะทุกคน นี่อันนี้ชอบมากเป็นพิเศษนะ เพราะว่าสีเขาน่ารักมากค่ะ นี่เดี๋ยวโมจะแกะให้ดู เขาห่อมาดีอ่ะแบบไม่อยากทำร้าย <laughs> ห่อมากระดาษก็เป็นกระดาษของ Longchamp นะทุกคน นี่สีชมพู ชมพูแบบชมพูหวานเย็นน่ะ มันน่ารักอ่ะ เนี่ย แล้วก็ตัวใบสีชมพูเนี่ยค่ะเขาจะเล่นสีเป็นสีแบบชมพูกับน้ำเงินนะ เนี่ยพอเปิดออกมาใช่ไหมคะ ตรงกระดุมเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงิน ตรงหูหิ้วกระเป๋าด้านในเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็น แบบนี้ด้านข้างตัวอะไรต่างๆเนี่ยเป็นสีน้ำเงินหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวซิปอย่างที่บอกค่ะ ถ้าเป็นรุ่นของคลับเนี่ยก็จะเป็นซิปสีเงินนะ นี่ซิปเป็นสีเงินแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆ แล้วสีเนี้ยก็คือถือแล้วแบบ เออ ชมพูแบบ ชมพูเอยอะทุกคน มันไม่ มันไม่ได้ชมพูแบบแป่นๆนะ มันดูชมพูผู้ดี ชมพูอมม่วง ชมพูหม่นๆนะบอกไม่ถูก แบบสีชมพูโลตัสอะทุกคนเนี่ย มันจะสีประมาณนี้แหละ ก็คือสวยมากนะคะ สองสีแบบนี้นะ นี่วันนี้ได้มาทั้งหมด ห้าใบด้วยกันค่ะ เออลืมบอกไปใบนี้ก็ราคา แปดสิบห้า ยูโรนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นคลับนะคะ นี่ สาม ใบรุ่นคลับนี้ค่ะ ราคา แปดสิบห้า ยูโรที่ได้มานะ แล้วก็ สอง ใบนี้ค่ะ เป็นรุ่นคลาสสิก เจ็ดสิบห้า ยูโรค่ะ คุ้มมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมชอบใบไหนกันที่สุดคะ คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ และสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่ดูกันอยู่แล้วก็เป็นแฟนของ Longchamp นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าสีไหนเป็นสีที่ควรตำเนี่ย ก็บอกกันมาได้เลยนะ เดี๋ยวโมสจะไปตำมา แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันแบบว่าเลิศจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูกันนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดว่าโมสจะมารีวิวแกะกล่องอะไรอีกนะคะ หรือว่ามีเรื่องราว trick เกี่ยวกับแบรนด์เนมต่างๆมาให้ดูอีกนะคะ ก็อย่าลืมค่ะกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วย เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย adios.